สวัสดีครับ คลิปนี้มีเหรียญหลวงพ่อพุธวัดป่าสาลวันมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับนี่เหรียญอาร์มสวยๆเลยนะอาอายุครบ เจ็ดสิบสาม ปีนะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อทองแดงตอกโค้ดนะครับ หลังยันเส้นป่าแบบนี้นะ ยันประจำตัวหลวงพ่อนะครับเลี่ยมพร้อมใช้นะครับ เดิมๆนะครับ ด้านหน้าจะเป็นพิมพ์หลวงพ่อหน้าตรงครึ่งองค์แบบนี้นะ เห็นไหมนูนเด่นสวยงาม พิมพ์เหมือนมากๆนะครับ ลักษณะพิมพ์รูปเหมือนหลวงพ่อ นี่สภาพสวยสภาพเดิมๆเห็นไหมในตาเม็ดตาแบบเนี้ยเส้นเกษา พื้นเหรียญตึงนะครับ อ่าสวยเดิมเลยนะแล้วดูฟอนต์เห็นไหมเป็นเส้นคมๆเลยคำว่าพุทธนะครับ อ่าองค์นี้นะใครสนใจนะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับตอกโค้ดนะจะมีตอกโค้ดตัวพุทธแบบนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งเลี่ยมพร้อมใช้นะครับรับประกันแท้ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้